กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงผลิตภัณฑ์อีกสักสองรายการที่พรเองเวลาไปคุยกับคนออฟฟิศเนี่ยอดไม่ได้เลยที่จะต้องพูดถึงนั่นก็คือตัวคลอโรฟิล
ค่ะ
อ่าเป็นยังไงตัวนี้เวลาไปเล่าให้สาวๆออฟฟิศฟัง
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์คะอย่างกับคลอโรฟิลเนี่ยหลายๆบริษัททำแล้วก็แบบเป็นขวด แต่จริงๆแล้วของเราเนี่ยมันง่ายสะดวกมากเลย เพียงแต่ว่าวันนี้คลอโรฟิลเนี่ยจริงๆเนี่ยเขารู้สรรพคุณอยู่แล้วสาวออฟฟิศเนี่ยเขาเขาจะชอบแบบข้อมูลเขาจะมีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ที่เพียงเพียงแต่ว่าวันนี้เราคือเราบอกว่าของเราเนี่ยแตกต่างตรงที่ของเราเนี่ยนะคะมีโอเอ่อวิตามินซีโอลิโกฟรุกโตสแล้วเราเราแต่งกลิ่นด้วยเราจะมีอยู่สองกลิ่นนะคะกลิ่นแคนตาลูปกับกลิ่นแอปเปิล
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วของเราเนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามันง่ายนะ คือกล่องนึงเนี่ยมันมีสามสิบซอง แล้วตัวเราเองเนี่ยเราคือเราก็พกไปด้วย มันชงได้เลยค่ะ
ฮะ
ชงเย็นเหมือนให้เขากินระหว่างวัน หนึ่ง พอเขาได้ตรงนี้แล้วเนี่ยหนึ่งค่ะ มันจะสดชื่นเพราะคลอโรฟิลมันจะเป็นผักสีเขียวอยู่แล้วนะคะ
ครับ อ่า
ค่ะ แต่บางบริษัทเขาก็โฆษณาเกินจริงค่ะ แต่วันนี้เราไปแบบสไตล์ที่ว่าวันนี้ข้อมูลเขาเจาะลึกไปแล้วล่ะ
ครับ
แต่เราเปลี่ยนเพียงที่ว่าหนึ่ง เขาซื้อของเราแล้วเขาคุ้มค่าอย่างไร หนึ่งในเรื่องของราคา
อืม
ถ้าประสิทธิภาพใกล้เคียงกันแต่ราคาของเราถูกถูกกว่า เขาจะไปจ่ายแพงกว่าทำไมนะคะ
ครับ ครับ อีกตัวหนึ่งคือ Resinol
ค่ะ
อ่าตัวนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้เวลาไปเล่าให้สาวๆออฟฟิศฟังจะพูดประเด็นไหนเป็นหลัก
คือจริงๆแล้วตัวเนี้ยพรต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือต้นเหตุเนี่ยของการทำให้เอ่อสุขภาพเราเนี่ยเสื่อมเนี่ยมันมาจากเซลล์เซลล์ต่างๆไอ้คำว่าเสื่อมหรือว่าการอักเสบของเซลล์เนี่ยมันทำให้เราแก่
ครับ <chuckles>
แก่แก่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ไม่อยากแก่เนาะแล้วที่สำคัญตัวไอ้ตัว
ครับ
เรสวานอลเนี่ยค่ะมันจะเป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่นแดงเลยทีเดียวนะคะคือต้องบอกว่าตัวเนี้ยถ้ามันกินควบคู่กับตัวเลสอ่าตัว
ครับ
Meridian Lip Oil เนี่ย
ครับ
มันจะได้ผลเยอะมากเพราะว่าตัวพรเองเนี่ยนะคะก็คือจะกินคู่กันนะคะ
อืม
เวลาละสองเม็ดนะคะเช้าก็คือถ้ามันกินคู่กันแล้วเนี่ยมันจะส่งผลให้เราเนี่ยหนึ่งทำให้ผิวเราเนี่ยดีขึ้นสองถ้าวันนี้คุณจะหยุดในเรื่องของเอ่อเอาเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยทำให้มันดีขึ้นเนี่ยค่ะอย่างอนุมูลอิสระตัวเนี้ยมันคือมันได้เลยมันต้านความแก่ต้านความเสื่อมต้านการกลายพันธุ์ได้ดีแล้วที่สำคัญในเรื่องของเอ่อโรคทางพันธุกรรมต่างๆมันจะไม่เพิ่มความเสี่ยงให้กับเรา
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ <chuckles> ครับ
คือเราจะมองในมุมที่ว่าวันนี้เรามาป้องกันดีกว่าการที่เราไปรักษากันดีกว่าไหมนะคะ
ครับ ครับนั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญเราจัดเซตยังไงให้กับคนแต่ละคนเช่นจัดตามกำลังซื้อหรือจัดตามอายุหรือจัดตามความชอบยังไงส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะหนึ่งค่ะอาจารย์คะจัดเซตเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าต้องดูเงินกำลังเงินก่อนนะคะถามว่าวันนี้เขาอยากได้ยังไงแต่ถ้าเขาไม่มีเงินเนี่ยเปล่าประโยชน์เลยค่ะ
อา ครับ
วันนี้เราจะต้องดูว่าวันนี้สตังค์ในกระเป๋าเขา ก่อนนะคะ สอง เราจะต้องวิเคราะห์ค่ะ หนึ่ง วัยด้วยอายุด้วยแต่ทีนี้ว่าวันนี้เนี่ยของที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยเราไม่ได้นำเสนอทีเดียวพืชเลยนะคะหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
ค่ะ เราก็จะเน้นไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้สำคัญที่สุดคือล้างหน้ากันแดดแล้วก็บำรุงให้เลือกไปอย่างละตัว
ครับ ครับ
แต่วันนี้การนำเสนอผลิตภัณฑ์เนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมเสริมอาหารเนี่ยนะคะ ถ้าวันนี้เขามีกำลังซื้อเยอะ พรจะหยิบตัวคอลลาเจนเปปไทด์มาก่อน
ครับ
นะคะ ตัวนี้ค่ะก็คือหมายถึงว่าวันนี้โปรโมชั่นช่วยเราได้เยอะมาก
ครับ
วันนี้ถ้าเขาอยากจะลองเนี่ยนะคะ ถามดูนิดนึงค่ะ สาวออฟฟิศจะมีอยู่หลายคน พรจะบอกว่าช่วงนี้เขาจะมีโปรจะมีโปรโมชั่นนะคะ
อืม ครับ
ซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยแถมฟรีไปเลยค่ะ หนึ่ง แพ็ค
ครับ
แล้วอาจจะบอกเขาโอ้เยอะไปหรือเปล่าพี่ยังไม่เคยลองเลย
ครับ
พี่เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เราจะช่วยเขาตัดสินใจ พี่ลองดูสิ ห้าคนพี่อาจจะแบ่งคนละสองก็ได้
ครับ
แล้วไอ้ตัวแถมเนี่ยพี่ก็ลองไปหารกันดูเนาะ
ครับ
บางทีเราจะต้องแบบเหมือนกับประมาณว่าช่วยเขาคิดช่วยเขาตัดสินใจ นั่นหมายถึงว่าวันนี้การที่เรานำเสนอเนี่ยเราจะต้องมีไหวพริบ หรือว่าเราจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เขานิดนึง
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูกำลังซื้อเป็นหลักด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นว่าสาวๆออฟฟิศเนี่ยเขาก็ใช้ของหลายยี่ห้อ
ค่ะ
ใช่ไหมเราจะจะจะโน้มน้าวใจเขายังไงให้เขามีความมั่นใจแล้วมาใช้ของ Giffarine เพราะโดยปกติเขาก็แหมหลากหลายยี่ห้อเหลือเกิน
ใช่ค่ะ เขาซื้อที่ไหนก็ซื้อได้เนาะอาจารย์ อย่างที่คนมีตังค์เนี่ยค่ะ พรก็จะเล็งเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยค่ะ เขารู้อยู่แล้วนะคะ สารสำคัญต่างๆ หนึ่ง ผลงานวิจัยช่วยเราได้นะคะ
ครับ
สื่อโฆษณาต่างๆ โปรโมชั่นช่วยได้
ครับ
และสำคัญที่สุดค่ะวันนี้ ถ้าวันนี้เขาจ่ายเท่ากัน แล้วก็ไม่ได้อะไรเลย ผลประโยชน์ค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยพอจะเข้าไปติดตามค่ะ พี่วันนี้พี่เป็นบอลสตาร์แล้วนะถ้าวันนี้พี่ใช้สินค้าตรงนี้ค่ะ
อืม
พี่ผลประโยชน์ที่พี่จะได้ ส่วนลดพี่ได้อยู่แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
พี่ได้กลับคืนไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้ประกันพี่
ครับ
ประกันพี่ได้ตรงนี้ตรงนี้ บางครั้งเนี่ยหลายๆคนลืมค่ะ แล้วยิ่งในในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ค่ะอาจารย์
อืม ครับ
ถ้าวันนี้เขาจ่ายไปแล้วเนี่ยเขาเกิดความคุ้มเขาเหมือนกับว่าวันนี้เราได้ไปดูแลผลประโยชน์ให้เขา
ครับ อา
พรจะใช้คำว่าวันนี้พี่เอากันง่ายๆเลยเนาะ วันนี้พรมาดูแลผลประโยชน์ให้ให้พี่แล้วกันนะคะ
อา
แล้วที่สำคัญค่ะ สำคัญที่สุดวันนี้ถ้าเขาได้ผลประโยชน์คืนแล้วเนี่ยเป็นค่าคอมมิชชั่น
ครับ
แล้วพรก็จะแบบวันนี้พรแบบการทำงานของพรนะพรจะมีอะไรติดไม้ติดมือ หนึ่ง แคตตาล็อกใหม่ๆ โบรชัวร์ใหม่ๆ
ครับ
ค่ะ อ่า พี่อันนี้ค่าคอมมิชชั่นค่ะ
อา อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ให้ทั้งข้อมูลด้วย แล้วก็เวลารับคอมมิชชันเอาไปให้เขาดูแลเขาก็มีข้อมูลใหม่ๆไปให้เขาอยู่ตลอดครับ
ค่ะ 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 แล้วเหมือนกับการที่ว่าวันนี้พรจะต่อยอดอย่างสาวออฟฟิศเนี่ยพรรู้นะคะว่าวันนี้เอ่อเงินเดือนก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าวันนี้เขาเป็นผู้บริโภคแล้วเนี่ยเราคิดอยู่ในใจว่าวันนี้การที่เราจะเอ่อแนะนำให้เขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในเครือข่ายแล้วก็ทำเป็นงานเป็นงานอดิเรกค่อยๆที่ว่าวันนี้มีรายได้ควบคู่กันไปพรจะใช้คำว่า
อืม ครับ
น้องคะ น้องมีคนที่อยากจะใช้สินค้าเนี่ย แล้วน้องเนี่ยอยากจะใช้สินค้าเนี่ยฟรีไหม เพียงแต่ว่าวันนี้น้องต้องดูคนเนี่ยแนะนำให้พี่รู้จักสัก สองถึงสาม คน เอาน่ารักแบบน้องเนี่ยแหละ
ครับ
วันนี้ลองนัดให้พี่นิดนึงสินะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยพรจะยังไม่ชวนเขาไปประชุม
อืม ครับ
อาจจะลองให้เขาก่อน แล้วพรจะใช้กระบวนการติดตามทีหลังค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
กระบวนการติดตามทีหลังเนี่ยเราจะส่งสัญญาณ
อืม
อาจจะบอกว่าเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เศรษฐกิจแบบเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ลูกเรียนที่ไหนอะไรยังไงค่ะ
ครับ
พอเขาส่งสัญญาณแล้วฟังเขาเยอะๆเล่าให้ฟัง พรจะเริ่มแล้วค่ะ
อืม
จะดีไหมน้อง ถ้าว่าน้องใช้สินค้าแล้วเนี่ยมันได้ผลประโยชน์คืน
ครับ
เริ่มค่ะ เริ่มที่จะมีตัวเลข ให้เขาเข้าไปแบบเนี่ย
อืม
จะดีไหมถ้าน้องเนี่ยเจอคนมาบริโภคสินค้าของน้องเนี่ยนะคะ คนนึงบริโภค สามพัน น้องขึ้นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้
ครับ
อะค่ะ เขาจะเริ่ม พอเขาสนใจเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ พอเริ่มดึงค่ะ โชคดีมากๆเลยทุกๆวันจันทร์เนี่ยค่ะ พี่จะจัดฟังก์ชันการเรียนรู้
อืม
สอนนักธุรกิจ พรจะใช้คำว่าฟังก์ชันค่ะถ้าชวนมาประชุมอาจารย์เขาจะมีความรู้สึกว่าเครียด
ครับ ครับ อืม
สาวออฟฟิศที่พรเข้าไปเนี่ยค่ะ จะเป็นสาวแบงค์
ครับ
นะคะ ซึ่งเราจะต้องไปทำธุรกรรมทางการเงินอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะง่ายค่ะ
อา ครับ
เขาก็จะเห็นเราบ่อยๆ จะเริ่มจากสาวแบงค์บ้าง
อืม
แล้วก็เข้าไปกระจายค่ะ
ครับ ครับ นั่นก็คือเคล็ดลับเหมือน เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ในการที่เราจะผูกสัมพันธ์เอาไว้แล้วก็โน้มน้าวให้เขามีความเชื่อถือผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ
ท้ายสุดยอดธุรกิจของเรากับสาวๆออฟฟิศเป็นยังไงบ้าง
คือถามว่ากลุ่มนี้นะคะอาจารย์กลุ่มเครื่องสำอางกับอาหารเสริมเนี่ย
ครับ
มันเป็นอะไรที่เขาใช้แล้วชอบ
ครับ
นะคะ ชอบแล้วเขาจะเกิดการซื้อซ้ำอย่างล้างหน้ากันแดดบำรุงหรืออาหารเสริมเนี่ยเขาทานแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์วันนี้ตัวคือตัวเขาทานแล้วเนี่ยเขาจะนึกถึงคนในครอบครัวแล้ว
อืม ครับ
นะคะ นอกจากที่วันนี้คอลลาเจนเนี่ยเขากินแล้วก็ทำให้แบบเขาดูดีเขาดูใสเขาดูเด้งเขาดูใสแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาจะนึกไปถึงแม่เขาค่ะโอ้โหคนสูงอายุเนี่ยหัวเข่าแย่แล้วค่ะอาจารย์นะคะเขาก็จะนึกถึงคนที่เขารักค่ะก็จะเริ่มค่ะนะคะเริ่มมียอดขึ้นมามีสินค้าใหม่ๆเนี่ยค่ะเราก็จะไปต่อยอดธุรกิจ
อืม อืม ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าวันนี้ค่ะพรจะไปคุยเนี่ยค่ะจะไปคุยเรื่องใหม่ๆกับคนเก่าๆ
ครับ
แล้วจะไปคุยเรื่องเก่าๆกับคนใหม่ๆและที่สำคัญเนี่ยค่ะการติดตามเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม ครับ
และที่สำคัญในเรื่องของการรักษา
อืม
อืมบางครั้งในสาวออฟฟิศเนี่ยไม่มีเวลามานะคะส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนก็จะใช้
ครับ
Delivery พรจะไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะใช้
อืม
Delivery เขาส่งของอย่างเดียว
อืม
แต่หมายถึงว่าส่งของแล้วส่งเลยแต่โอกาสที่จะเข้าไปพูดคุยหรือติดตามเนี่ยค่ะการที่เราไปแต่ละครั้งเนี่ยค่ะเรามีการเปลี่ยนแปลง
อืม
หนึ่งรูปร่าง
ครับ
ท่าทางของเรา
ครับ
หรือข้อมูลต่างๆเนี่ยค่ะตัวเราเองเนี่ยได้เกิดการพัฒนาเพราะว่าเขาจะสังเกตเราอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะคะคือตัวเราเนี่ยแหละค่ะก็คือเหมือนกับเป็นแบรนด์ให้กับสินค้าด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปเนี่ยค่ะกับสาวออฟฟิศเนี่ยเขาเป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้ว
ครับ
บุคลิกท่าทางของเราเราจะต้องมั่นใจหนึ่งต้องมั่นใจในตัวเองก่อน
อืม
หลายๆคนก็ไม่กล้านำเสนอหรอกอาจารย์
ครับ
บุคลิกของเราเราจะต้องแบบเหมือนกับมั่นใจนะมั่นใจตัวเราแล้วก็มั่นใจสินค้า
ครับ
นะคะก็อยากจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยอาจารย์ อาจจะลงทุนกับเสื้อผ้านิดนึง ทุกครั้งที่พรได้ซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเหมือนกับพรให้รางวัลตัวเองเนี่ย
อา ครับ
พรจะบอกกับตัวเองเสมอว่า วันนี้ การที่เราได้ซื้อเสื้อผ้าเนี่ยการที่คุณจะต้องต่อยอดธุรกิจ ยอดคุณจะต้องเพิ่มนะ
อืม ครับ
เอาตัวนี้เอามาเป็นหลักประกัน
ครับ
กับการที่เราจะไปต่อยอดได้ค่ะ
อ่า นี่ก็เป็นเคล็ดลับส่วนตัวที่นำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ